คลิปนี้ก็เป็นตอนที่สามซึ่งเป็นตอนสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องการทดสอบของมารอสูรแล้วนะคะ อาจจะยาวนิดนึงแต่รับรองว่าเข้มข้นถึงใจแน่นอนค่ะ หากหนึ่งความคิดเป็นมารก็ย่อมลุ่มหลงไปชั่วชีวิต นิสัยอารมณ์ที่ยังคงมีกันอยู่ ก็ย่อมขุ่นมัวไม่สดใส ตำแหน่งของข้านั้น ใครๆก็ลุ่มหลงคลั่งไคล้ ใครกันที่จะมาทดสอบพลังบุญของเจ้า หากว่าเจ้าเกิดความคิดจิตสั่นไหว ผู้ที่ยึดติดอยู่กับเรื่องถูกผิด นินทาหรือว่าความชั่วความแค้น ความเคยชินกับความยโสอวดดี รวมทั้งจิตใจไม่บริสุทธิ์ดีงาม ข้าก็จะให้พวกเจ้าสูญเสียการย้อนมองส่องตน แล้วก็ความอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งควรจะมีกันในหมู่มนุษย์ ทำให้ชีวิตของพวกเจ้านั้นต้องติดพันอยู่กับแรงกรรมของแดนอสูร ลูกหลานมารของข้าจะมาก่อความปั่นป่วนวุ่นวายให้กับผู้ที่ชั่วช้าต่ำทราม กับผู้นอกคอกมีความประพฤติไม่ดีงาม จะยิ่งทำให้ความคิดที่จะกระทำผิดกระทำชั่วของพวกเจ้าถลำดำดิ่ง ส่วนผู้ที่ถูกทดสอบจนร่วงหล่นไป ก็จะยิ่งพัดกระพือไฟโกรธแค้นในใจของพวกเจ้าขึ้นมาด้วย ทำให้มันลุกโหมเผาไหม้อย่างไม่หยุดหย่อน ทำให้ต้องต่อสู้กับมารที่แอบแฝงอยู่ในใจของพวกเจ้า แล้วจึงเกิดมายาลวงตาทั้งหลาย แล้วยังจะเอาหญิงสวยกามราคะ มาทำให้เจ้าลุ่มหลงยึดติด ทำให้เจ้าต้องทุกข์ทนลำบาก เพราะความสัมพันธ์ต่อลูกๆ เจ้าจึงไม่อาจถอนตัวไปได้ ทำให้เจ้าตกไปสู่ชีวิตภาวะอดีตกรรม และบาปกรรมที่หนักที่สุดในปัจจุบันชาติ ให้ต้องรับทุกข์เป็นเวลาอันยาวนาน ต้องให้เจ้าถูกผูกมัดจากคนอื่นไม่หยุดหย่อน ให้เจ้าต้องวิวาทแก่งแย่งกับผู้อื่นไม่หยุดหย่อน โดยที่ไม่สามารถลดละลงได้เลย ยิ่งกว่านั้นคือให้เจ้าต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดหวั่น เต็มไปด้วยอันตราย ไม่เช่นนั้น ข้าก็จะทำให้เจ้าต้องเลิกล้มถอนตัวออกกลางคัน เปลี่ยนแปลความมุ่งหมายเอาในระหว่างทาง ใจทำถดถอยไป แล้วจึงหลีกห่างไกลไปจากประตูพุทธอาณาจักรธรรม เป็นเพราะว่าข้าดูถูกดูหมิ่นความยโสอวดดื้อถือดีของผู้บำเพ็ญ ที่มีแต่ชื่อว่าเป็นผู้บำเพ็ญ ที่คิดไปเองว่าตนเองนั้นสูงส่ง และไม่เห็นใครอยู่ในสายตา จงระวังไว้ให้ดี หากถูกข้าจับจ้องมองเห็นเข้า พวกข้าก็จะฉกฉวยโอกาสแล้วเข้าประชิด ทำให้ความดีงามเรื่องดีงามของพวกเจ้าเสียหาย ทำให้พวกเจ้าไม่อาจหลุดพ้นการเวียนว่ายตายเกิดได้ตลอดไป ไม่อาจสำเร็จเป็นเทพเซียนได้ มีคนพูดกันถึงความน่ากลัวของการเวียนว่ายในภูมิวิถีหก ในท่ามกลางเทวภูมิ มนุษย์ภูมิ เปรตภูมิ เดรัจฉานภูมิ อสุรกายภูมิ และนรกภูมินั้น มักจะมองข้ามการดำรงคงอยู่ของอสุรกายภูมิกัน พวกเจ้าคิดไปว่าเมื่อได้รับธรรมะแล้วก็จะไม่ตกสู่นรกภูมิ ไม่ตกไปสู่ความเป็นผี ข้าขอบอกกับพวกเจ้าว่า หากว่าใจของพวกเจ้ามีความเอนเอียงยึดติด ความคิดไม่ถูกต้องดีงาม ไม่ก้าวหน้าปฏิบัติตามหนทางธรรมของตน ข้าก็จะทำให้พวกเจ้าจิตใจหวั่นไหว จนไม่รู้ที่จะตรวจสอบพินิจตนได้ อีกทั้งนำพาความชั่วช้ามาประชิดตัว ทำให้ในขณะที่พวกเจ้าไม่รู้เนื้อรู้ตัวนั้น ก็ได้กลายมาเป็นลูกหลานมารในอสุรกายภูมิ ขอบอกกับพวกเจ้าว่า จงระวังมารเล็กมารน้อยทั้งหลายของข้า ที่จะคอยเสาะหาผู้ที่ไม่มีความกระปรี้กระเปร่า ผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างท้อแท้สิ้นหวัง ผู้ที่ในใจไม่มีความดีงามเลยแม้แต่น้อย หรือผู้ที่ไม่มีความเที่ยงตรงถูกต้องในใจ ข้าก็จะให้พวกเจ้าต้องประสบกับมาร เจอเจอกับโรคภัย ทำให้มารแห่งโรคภัยมากลุ่มรุมอยู่บนตัว จะได้ทำให้พวกเจ้าเจ็บป่วย ไม่ว่าจะกินยาหรือผ่าตัด หรือจะใช้ทรัพย์สินทั้งหมดของครอบครัวมาเยียวยารักษา ก็ไม่อาจรักษาให้หายได้ ข้าจะทำให้พวกเจ้าอยากอยู่ก็ไม่ได้ อยากตายก็ไม่ได้อีก ต้องรู้ไว้ว่าพวกข้าจะแทรกซ้อนเข้าไปในทุกขุมอนู ไม่มีที่ที่พวกข้าไปไม่ถึง การที่คนบนโลกประสบกับอุบัติเหตุหรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บรุมเร้านั้น ใช่ว่าจะไร้สาเหตุหรือไม่มีที่มาที่ไป ล้วนแล้วแต่ฝีมือมารหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรคอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆ จึงทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านั้น นี่เป็นความร้ายกาจที่ไม่มีรูปลักษณ์ นี่คืออันตรายที่มองไม่เห็น ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในจิตใจของพวกเจ้าเอง ว่ามีหรือไม่มีพลังธรรมอันวิสุทธิดีงาม ไม่เช่นนั้นก็จะถูกพวกข้าพิชิตกำราบเอา โลกในปัจจุบันนี้มีสิ่งแปลกประหลาดมากมายเกิดขึ้น รวมทั้งภัยสงครามและก็เพศภัยทั้งหลาย ภัยพิบัติที่ลงมาสู่โลก นั่นเป็นเพราะคนเราก่อกรรมทำเข็นเอง ก็เหมือนกับแมลงเม่าที่บินเข้าสู่กองไฟ หนอนไหมที่ทำรังห่อหุ้มตัวเอง ทำเองก็รับผลเอง มีคำกล่าวว่า เจ้ากรรมมีอยู่จริง หนี้แค้นสนองจริง พวกเจ้าแต่ละคน เป็นเพราะจิตใจที่ไม่วิสุทธิ์สงบจากหลายภพหลายชาติ จึงมีผลกรรมที่ก่อขึ้นทางกายวาจา ใจ และยังมีแรงกรรมแต่ละอย่าง รวมกันแล้วกลายเป็นเหตุต้นผลกรรม วิญญาณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่อยู่ในนรกภูมินั้น ถ้าหากได้ป้ายทวงชีวิตมาอยู่ต่อหน้าพวกเจ้าแล้ว การเอาชีวิตของพวกเจ้าที่อยู่บนโลกนั้น ก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายดายมาก ในตอนนี้ข้าพร้อม ลูกหลานมารก็จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือ เพื่อทำให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้สมปรารถนา พวกเจ้าจึงต้องระมัดระวังหนทางชีวิตของตัวเอง ต้องระวังทุกย่างก้าวของตนเอง อย่าได้โทษว่าพวกข้านั้นไร้เยื่อใย ไร้มโนธรรม ยังมีอีก คือ หากในครอบครัวไหนไม่มีพลังความดีงาม กลับก่อบาปสร้างกรรมมากมาย พวกข้าก็จะรอคอยพวกเจ้าอยู่ที่ด้านนอกของบ้านเรือน เพื่อทำให้พลังความเลวร้ายหมุนวนอยู่รอบกาย รอจนกระทั่งดวงของคนคนนั้นตกต่ำ ก็จะเข้าประชิดตัว ให้เจ้าได้สร้างบาป และยังชักนำให้เจ้าประพฤติผิดต่อเรื่องมนุษยธรรม ก็คือธรรมของคน และอนุตตรธรรม ก็คือธรรมของฟ้า เพื่อให้ผิดบาปของเจ้านั้นหนักหนามากมายขึ้น และผู้บำเพ็ญที่จิตใจไม่ราบเรียบเป็นปกติ และที่หยิ่งยโส ข้าก็จะทำให้เจ้ากรรมนายเวรทวงหนี้ได้ โดยที่เจ้าไม่รู้ตัว ให้รู้สึกว่าทุกๆเรื่องราวทุกๆเหตุการณ์ไม่ราบรื่น ทำให้พวกเจ้าไม่มีความเป็นผู้เป็นคน เพื่อที่จะทำให้พวกข้าฉวยโอกาสประชิดตัวได้ สำหรับผู้ที่ใช้ความฉลาดมาบำเพ็ญธรรม ข้าก็จะให้พวกเจ้าได้มีชื่อเสียงจอมปลอม ทำให้พวกเจ้าเกิดความกระยิมยิ้มย่องใจ จึงไม่รู้จักย้อนมองส่องตน ปิดบังประทีปที่สว่างไสวในใจของเจ้า ชักนำให้เจ้าเดินไปสู่ความมืดมนอับแสง พวกเจ้าได้แต่ตั้งปณิธานกันแบบเห็นเป็นของเล่น และขอบเขตระหว่างชายหญิงก็ไม่ชัดเจน ที่ชอบที่สุดคือให้จิตใจของพวกเจ้าไม่สว่างไสวเสมอเสมอ จะได้ยิ่งทำให้พวกข้าเข้าใกล้ประชิดตัวพวกเจ้ามากขึ้น นำให้พวกเจ้าเดินไปในหนทางมิจฉาเลวร้าย ทำให้พวกเจ้าไม่สามารถกำจัดเมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วร้ายทิ้งไปได้ จึงทำให้ได้รับผลตอบสนองที่น่าหวาดกลัวทุกทุกอย่าง หากพวกเจ้าไม่ทำหูให้สะอาดสงบ ปากไม่รู้จักเก็บมีดที่ซ่อนเอาไว้ ไม่รู้ที่จะประคองรักษาหน้าที่พื้นฐานเพื่อปฏิบัติธรรม และคอยมองหาคุ้ยเขี่ยความไม่ดีงามของผู้อื่น ข้าก็จะทำให้เจ้าติดอยู่ในวังวนของเรื่องถูกผิด นินทาว่าร้ายตลอดไป ทำให้อินทรีย์หกของเจ้าไม่วิสุทธิ์ผ่องแผ้ว ไม่สามารถเป็นสุขได้ในการใช้ชีวิต ข้าจะทำให้คนบนโลกจิตใจไม่สงบ เพราะความถูกความผิด บุญคุณและความแค้น และต่างเข็นฆ่าทำลายกัน เมื่อธรรมสูงหนึ่งฟุต มารก็จะสูงหนึ่งเมตร กระจกถ้าไม่ได้ขัดเช็ดก็ย่อมไม่สว่าง พวกเราลองหาโอกาสมาประลองกันสักหน่อย ไม่แน่ว่าเจ้าที่นั่งอยู่ที่นี่ ก็คือคู่ปรับที่ข้าตามหานั่นเอง ให้ข้าเป็นเงาติดตามตัวเจ้าก็แล้วกัน ทำให้รูปกายเจ้ากับรูปเงาข้าไม่แยกห่างจากกัน จะได้มีเยื่อใยผูกพันกัน เพื่อที่เจ้าจะได้เข้าใจถึงโฉมหน้าเดิมทีของข้าได้มากขึ้น จะทดสอบจนพวกเจ้ากายพ่ายแพ้และชื่อเสียหาย เป็นอุปสรรคขัดเกลาจนไม่อาจเป็นผู้เป็นคนได้ ธรรมจริงแท้มีอยู่แค่สายเดียว นั่นคือความสว่างไสวที่ไร้ขอบเขต มารมีอยู่มากมาย ก็คือความคละเคล้าปะปน ความอับแสง หากเจ้าลุ่มหลงยึดมั่นถือมั่น ประพฤติปฏิบัติออกนอกลู่แนวทาง มีความลำเอียงอคติ หากไม่ได้บำเพ็ญตนเอง ไม่บำเพ็ญขัดเกลาให้จิตใจดีงาม และความคิดถูกต้องไม่สับสนแล้วล่ะก็ พวกข้าก็จะมานำพาพวกเจ้าไปยังแดนมารที่มืดมนอนธการ ทำให้พวกเจ้าไม่รู้ตัวรู้ตน พวกเจ้าไม่สามารถหลีกพ้นจากอุ้งมือพญาอสูรอย่างข้าไปได้ ทุกคนพึงรู้ถึงความสำคัญของภาระอันศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองแบกรับอยู่ แต่จะมีใครสักกี่คนที่สามารถทำตามสิ่งที่ควรทำและฟังบัญชาของเบื้องบนได้ จะต้องแสดงออกมาเป็นความจริง ใจดวงนี้ของเจ้า เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลง กระเพื่อมสั่นไหวไม่สงบนิ่ง ให้พวกเจ้าสละอุทิศทุ่มเท เจ้าก็รู้สึกว่าได้รับความไม่เป็นธรรม ให้เจ้าทุ่มเทอุทิศ เจ้าก็คิดแต่ว่าจะได้อะไรเป็นสิ่งตอบแทนกลับมา หากไม่เป็นไปตามความปรารถนา หรือไม่ได้การยอมรับจากคนอื่น ก็จะสูญเสียความมุ่งมั่น เกิดความท้อแท้ใจ เปรียบเทียบแข่งขันกัน แต่เรื่องชื่อเสียงผลประโยชน์ ยึดติดอยู่กับอัตตาตัวตน หากว่าความผิดจุดอ่อนของพวกเจ้าเหล่านี้ ตกมาอยู่ในเงื้อมมือของข้า ข้าก็จะจับพวกเจ้าแต่ละคนแต่ละคน ทำให้พวกเจ้าได้ปล่อยไก่หน้าแตกต่อหน้าผู้อื่น อย่าได้คิดว่ากายสังขารนี้ของพวกเจ้าเป็นสีคุ้มกันให้กับตนเอง หากเกิดความคิดที่ชั่วร้ายขึ้นมา ล้วนถูกเก็บแฝงเร้นเอาไว้ เทพกับผีมองเห็นพวกเจ้าได้อย่างทะลุปรุโปร่งเหมือนลำตัวโปร่งแสง พวกเจ้ากลัวกันหรือไม่ ไม่จำเป็นต้องกลัวกันหรอก มีคำพูดกล่าวว่า ใจไม่ลวกหยาบก็เย็นสบาย พวกเจ้าหากปฏิบัติได้ถูกต้องดีงาม ต่อให้พวกข้ามารทั้งหลายจะมีฤทธิเดชมากแค่ไหน ก็ยังไม่สามารถจัดการกับพวกเจ้าได้ ไม่เช่นนั้น หากพวกเจ้าไม่ก้าวเดินไปในหนทางอันถูกต้องดีงาม ความประพฤติไม่ตรงไปตรงมา จิตใจไม่กระจ่างแจ้ง ก็ทำให้พลังดีงามไม่เจริญ ในตอนนั้นก็ย่อมมีความระแวง เกิดมีผีแอบแฝง ใจมารก็จะก่อขึ้นเอง ก็อย่าได้โทษพวกข้าว่ามาโดยไม่ได้เชื้อเชิญ จึงทำให้พลังเลวทรามวนเวียนอยู่รอบกายของพวกเจ้า พวกเจ้าจึงไม่สามารถนั่งนอนได้เป็นสุข จิตใจว้าวุ่นไม่สงบคงนิ่งได้ ทำให้บริเวณหว่างคิ้ว มืดมนอับแสง ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้พบเจอพวกเจ้าก็จะไม่กล้าเข้าใกล้ ทำให้พวกเจ้าชอบหลั่งน้ำตาโดยไม่สามารถควบคุมได้เลย คำพูดวาจาและพฤติกรรมความประพฤติก็สูญเสียความเป็นปกติที่ดีงามไป ทำให้วิญญาณกลับตาลปัตร ไม่เป็นผู้เป็นคน ปัจจุบันนี้ มีโรคเจ้ากรรมนายเวรมากมายที่รักษาแต่ก็รักษาไม่หาย เยียวยาแต่ก็เยียวยาไม่ดีขึ้น ใช่หรือไม่ นี่จึงเป็นข้อยืนยันได้ ถึงการตัดสินบัญชีครั้งใหญ่ในยุคสามวาระท้ายปลายกัป เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายต่างก็เร่งรีบในการทวงหนี้เวรกรรมคืน หรือบ้างก็ทวงเอาชีวิต มารก็จะคอยช่วยเหลือ เป็นการตัดสินชี้ขาดครั้งใหญ่ระหว่างคนกับผี ขัดเกลาจนจิตใจหรือร่างกายของพวกเจ้านั้นไม่อาจที่จะทนทานได้ไหว ทำให้พวกเจ้ารู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง วาระท้ายปลายกับนี้ พวกเจ้าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ดูสิว่าพวกเจ้าจะรับมือกับพวกข้าอย่างไร หรือจะให้พวกข้ามากำราบเจ้าจนล้มไป ถึงแม้ว่าพวกข้าจะเป็นแขกที่ไม่รีบเร่ง แต่ในอนาคตพวกเจ้าคงจะต้องขอบคุณพวกข้า ถ้าสามารถพูดได้ แต่ทำไม่ได้ หรือสักแต่พูด แต่ไม่ขัดเกลาฝึกฝน ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ บำเพ็ญพรหมจรรย์ ด่านเกี่ยวกับกามราคะนั้น ยากที่จะหนีพ้นไปได้ง่ายๆ ห้าล้ำเลิศสี่เที่ยงตรง ทำกันได้กี่มากน้อย หากไม่รู้ที่จะแปลสัมพันธ์ทางโลกให้เป็นสัมพันธ์ทางธรรม หากดวงตาซัดส่ายสับสน ก็ย่อมถูกมารราคะเข้าประชิด พวกเจ้าทำถูกต้องต่อปณิธานที่ได้ตั้งเอาไว้หรือไม่ พวกเจ้าได้ตั้งปณิธานสำคัญต่อหน้าพระอนุตตรธรรมเจ้า ก็เหมือนกับทำสัญญาที่ได้ลงตราประทับเอาไว้แล้ว มีข้อสัญญาจึงจะมีพยานหลักฐาน จะบิดพริ้วไม่ยอมรับก็ไม่ได้ ดังนั้นปณิธานของพวกเจ้าก็คือภาระหน้าที่ที่ต้องทำของพวกเจ้า หากทำหน้าที่ได้ไม่ดี ก็จะเป็นการตัดขาดชีวิตของตนเอง และไม่มีประโยชน์ต่อหน้าที่ของตน ไม่อาจบรรลุหน้าที่ของตนได้ วันนี้พระอนุตตรธรรมมารดาทรงเมตตากรุณา แม้จะไม่เรียกว่าเป็นผู้ผิดต่อปณิธาน หัวไม่ขาดชีวิตไม่สิ้น แต่เมื่อตั้งปณิธานแล้ว แต่ไม่ไปเจริญบรรลุปณิธานนั้นๆ ก็ย่อมถูกจิตอันดีงามประณาม โดยทำให้ร่างกายทุกข์ทรมาน และชีวิตจิตญาณเสียหาย รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังทำผิด บาปก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว พวกเจ้าพิจารณาโทษกันเอาเถิด นี่ก็คือเป็นพระโอวาทของพญามารอสูร ที่มีหน้าที่ทดสอบว่าพวกเราปฏิบัติบำเพ็ญจริงหรือว่าปลอม ท่านพญามารก็ได้กล่าวอย่างชัดเจนนะคะว่าตราบใดก็ตามที่จิตใจของเรามั่นคง ไม่สั่นคลอน มีจิตใจที่สว่างไสว เป็นหนึ่งเดียวกับฟ้าดิน เหล่าพญามารก็ไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้ค่ะ ดังคำกล่าวว่า เพชรแท้ย่อมทนต่อการพิสูจน์ ทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟ หล่อหลอมเคี่ยวกลำและขัดเกลาตัวเอง เพื่อให้โฉมหน้าเดิมก็คือทองแท้เพชรแท้ที่อยู่ภายในปรากฏออกมา ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง Golden Sunshine Podcast สวัสดีค่ะ